ฮัลโหล เดี๋ยวนี้เฮามาอยู่ไสวะติ เดิ่นวัดบ้านครูนี่ล่ะ เสียมาเบิ่งอีแม่ เกลี่ยข้าว เพีย ตากข้าวไว้เดิ่นวัด บัดแห้งก็สิ เอาขึ้นเล้าก็สิได้กินอยู่ สองร้อยนี่ล่ะ ได้ขายอยู่สามร้อย พอใส่หนี้ธกส อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า เกลี่ยข้าวให้มันแห้ง
ยามโทรโทรถามว่าขายขายเท่าใด
โอ้มันโทรมาแต่เช้าแล้วล่ะห่วงเรื่องเงินนี่ฮะเนี่ย อันนี้เอาไว้กิน นี่เป็นข้าวเจ้าคุณสิเป็นข้าวเหนียว อยู่ลบพุ่น อันนี้คือวิธีการเกลี่ย เกลี่ยข้าวให้มันแห้ง ตากอีกจักคืน ก็สิเอาขึ้นเล้าได้บัดนี้
มันถึงเรียกว่า
เมื่อยเมื่อย สวยมากอะข้าวปีงามงาม ผู้ใดอยากกินข้าวไหม้ก็มาเด้อ สิสีไปถ่า ไปละ ไปซอยอีแม่เกลี่ยข้าวกัน แล้วพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย เชีย